Yeah. G เข้ามาดูด ดูด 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 เอาบุหรี่มาดูด ดูด เอายาม้ามาสูบ สูบ ไม่มีอะไรมากก็แค่ดูด ดูด แค่จะขอไม่ดูด ดูด เอายาอีมาดูด ดูด เอายาบ้ามาสูบ สูบ เอายาไอซ์มาดูด ดูด เอากัญชามาสูบ ไม่มีอะไรมาก คงจะโดนส้นตีน แต่ไม่มีอะไรมาก พอมึงมาแล้วก็surprise หรือทำอะไร คนอย่างมึง พ่อมึงตาย คนอย่างมึง แม่มึงตาย กูไม่ได้สนว่ากูเป็นใคร มึงไม่ต้องรู้หรอกว่ากูคือใคร กูแก๊งไหน เอาหนึ่งไม่เชื่อ กูอยู่บนเรือ มึงไม่ต้องเชื่อใคร เปิดเพลงนี้ให้มันเชื่อมใจ มีอินเตอร์อยู่เป็นเพื่อนใจ มึงไม่ต้องเสือกเรื่องใคร เย้ เอายาม้ามาดูด ดูด เอาบุหรี่มาสูบ สูบ ไม่มีอะไรมากแค่ดูด ดูด เอากันเหล้ามาดูด ดูด เอาแก้วมากิน กิน กิน เอาเหล้ามาริน ริน ริน ไม่มีอะไรมาก กูไม่ได้อยากร้อง แต่กูไม่อยากร้อง โอเค เอ้ย พวกมึงเอาไวน์มาริน ริน มึงเอาไวน์มากิน กิน ไม่ได้เลยก็วิน วิน แต่ว่าตอนนี้กูมี Green กูขี้เกียจริน กูไม่ Green มึงจะโดนหมัดไม่ก็ตีน ช่วงนี้ผมไม่ว่างเลยสักซีน ผมไม่ทำอะไรมากก็ไม่ Green อ๋อ ผมไม่สนใจ ในกระเป๋าผมก็ไม่มีรีเดอร์ แต่ว่ากระเป๋าผมไม่มี MRE แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่มีรีดูอีในกระเป๋าผมไม่เป็นสี Green อ๋อ ไม่กินวิสกี้ คนอย่างผมได้กินเหล้าขาวหรือกินเบียร์ ผมไม่เคยสนใจหรอกว่ามึงเนี่ยเอาบุหรี่มาดูด เอายามาสูบ เอายาไอมาดูด ดูด เอากัญชามาสูบ สูบ เมากัญชา คนอย่างมากับสพาย คนอย่างมึง พ่อมึงตาย คนอย่างมึง แม่มึงตาย เอายามาดูด ดูด เอายามาสูบ สูบ กูไม่สนนะไม่ดูด ดูด ไม่สนใจกูดูด ดูด เอาน้ำตาสุดท้าย คนอย่างมึง พ่อมึงตาย ต่อมาก็สุดท้าย คนอย่างมึง แม่มึงตาย มึงเอากัญชามาดูด ดูด เอาบุหรี่มารูด รูด เอาเหล้ามาริน ริน ริน เอาแก้วมากิน กิน กิน เอาวิสกี้มากิน เอาไวน์มาริน อ๋อ เฮ้ย เอากัญชามาดูด อ๋อ สูบยา สูบยาบ้าไม่สัตว์ อ๋อ เดี๋ยวกูเปิดหน้าเลย เดี๋ยวกูเปิดเอง แต่ว่าตอนนี้ในกระเป๋าก็อิ่มเอม อิ่มเอมใจ ไม่ใช่อะไรก็กูไม่สนใจ กูอยู่บนเรือ ให้พวกมึงเชื่อ กูไม่เอื้อมไป สูงแค่ไหนก็จะเอื้อมไป มีอินเตอร์อยู่เป็นเพื่อนใจ บทเพลงนี้ให้มึงเชื่อมใจ มึงอย่าเสือกเรื่องใคร กูอยู่บนเรือ มึงไม่ต้องเชื่อ ให้กูเป็นเพื่อนใจ กูไม่สนใจก็ไม่เคลื่อนไป เย้